เฮ้ย มันปิดอยู่แล้ว ทุกคนเราคงจะทำอะไรดีนะ โอ้ <laughs> That picture again. ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหม Hello? Who's there? Huh? Ah, it's part of the photograph. ทุกคนพี่เดฟก็ ไม่รู้จะทำอะไรอะ ไม่รู้จะทำอะไร ไม่มีอะไรอีกจะค้นพบเนาะ อาจจะไม่มีอะไรอีก จะไปทางนี้ไหม ไม่ได้ มีอะไรที่นี่ไหม ไม่เคยมีทุกคน โอ้ <laughs> ทุกคน ใช่ อาจจะมีกุญแจ ทุกคนพี่เดฟก็ไม่ได้ scroll chat แล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรเลย ขึ้นไปข้างบนโอเค โอเคครับ อาจจะใช่มั้ง ทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ข้างบนอยู่ที่ไหน ทีนี้ ขึ้นไปข้างบน โอเค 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 คุณเนมขอบคุณมากครับ Do we have to trick the ghost back? เอ้า จะหลอกผีได้ไง จะหลอกผีได้ไง เราไม่ได้เข้าไปนี้นะ ฮัลโหล โทรศัพท์อยู่ที่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล เปิดไม่ได้ รับโทรศัพท์ไม่ได้ ประตู <laughs> งงมาก ไม่ทางนี้ไม่ได้ ไปรับสายด้านหลังเขาที่ไหนอะ อ๋ออันนี้เหรอ อันนี้ไม่มีกุญแจเนาะ ลองไปด้านล่างลอง บางคนบอกว่า ไป ข้างบนอ๋อใช่ใช่ใช่นึกว่ามันเป็นโทรศัพท์ Hello อันนี้มันเป็น call center หรือเปล่า อาจจะเป็น call center เนาะอาจจะเป็น call center ใช่ครับคุณเซรีน่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋ออันนี้มันเปิดแล้ว อันนี้มันเปิดแล้ว You can do it อาจจะมีอะไรบนนี้นะ Contact list people that Jane would go to. Oh, we've seen this before. Ah, Jane's diary. More of Jane's diary. Bah, อ่านสิ Just got back from a special treat at Rensarut, our favorite place since we started dating. One of these special days because, of course, Tim was promoted to senior technician. Woohoo! It warmed my heart just to see how ambitious he was. What is the following ad listing has... What? Okay, Emma. <laughs> It's been uneasy though what he did for me. Tim was so dedicated to his job. I mean, look at me. Whatever. It's alright. I'll do my best to get on top of my career. My next book is truly going to be a hit. Yo, Brazil! What's going on? ทำไม ไฟฉายเกมผีต้องเล็กๆครับ ก็ไม่รู้ ลึกลับ เรามีกุญแจไหม ในห้องนี้อาจจะมีกุญแจสำหรับ ห้องเจน หรือเปล่า อ่านภาษาไทยออกด้วยใช่ครับ ใช่ครับ จะไปขึ้นบนอีกครั้งไหมครับจะไปข้างบนอีกครั้งหรือเปล่า อย่าไปข้างบนอีกครั้งก็ได้ ห้องเจนเปิดหรือเปล่าห้องเจนเปิดแล้ว ใจเย็นเจน ใจเย็นเจนขยับไม่ได้มั้ง
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ไม่เห็นจะมีเลย เอ้าเจนหายไปไหน มีอะไร ที่นี้หรือเปล่า อันนั้นคือเจนใช่ไหม จะเปิดอันนี้ได้ไหม ไม่ได้ โอเคโอเคเจน เจนเป็นคนสกปรกนิดหน่อยเนาะ เฮ้ย นี่คือเพศอะไรครับ เลือดใช่ <laughs> แต่ ตกใจหมด ไอ้เยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน เฮ้ย เด็กไปไหนอะ จะไปที่นี่ใช่ไหม โอ้โหดูสิทุกคน เราจะไป ยืนในเลือดหรือเปล่า เราจะไปยืนอยู่ในเลือดหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน อ้าวอ้าว It's rain and blood ทุกคน รอแป๊บหนึ่งพี่ที่จะพยายามจะ ใช้flare ในไลฟ์จะใช้ flare use โอเค เราใช้ flare แล้วนะทุกคน จะมีคนเยอะจะมาดูไลฟ์ Find Jane โอเคเราจะ find Jane แล้วนะทุกคน เอาอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ที่ไหน เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เจนอยู่ที่ไหนครับเจน Ready to run. I'm always ready to run, baby.
เจน อยู่ที่นี่หรือเปล่า มันเป็นไดอารี่เจนอีก กลับมาสัก เกือบ เกือบอะไรนะเจ้าหมดเลย เกือบ เศร้าหมดเลย อะไรนะ แอบไปไหนมา หรือเปล่านะ จะอ่านภาษาอังกฤษดีกว่า I waited until the break of dawn, thinking you didn't stray, did you? Ow, I know he was so caught up with his job. I don't want to be overthinking. ไม่ต้องคิดมากนะ He did mention that he would be working harder. Oh, Tim, my dear. Well, Tim still sent me pictures as usual. This time he stood next to Dew. Oh, Dew มันคือมันใคร Tim told me once that Dew was his childhood best friend. They look so adorable next to one another. I wonder if they are still close friends. Ow. ติมกำลังนอกใจกับดิวหรือเปล่าทุกคน มันเป็นแบบละคร อ๋ออันนี้ หมายความว่าเราจะ อาจจะมีผีแถวๆนี้เนาะทุกคน <laughs> อาจจะมีผีแถวๆนี้ เพราะว่าเราจะหนีจาก ผี อยู่ที่นั้นหรือเปล่า ฮัลโหล ก็ไม่มีอยู่นะ เปิดอันนี้ได้ไหมไม่ได้ สวัสดีครับทุกคนอย่าลืม จะติดตามพี่เดฟด้วยนะครับ อย่าลืมจะติดตามด้วย กลัวผี jump scare มากไม่ต้องกลัวนะ โอ้เจนกลับมาแล้วเจนกลับ
เชนอีกแล้ว
ลา วิ่งวิ่งเอาตายแล้วอี ตับอี มากเลยบ้าบ้าบ้า เปิดไม่ใจ เราจะตายอีกครั้งเลย <laughs> อะไรนะ
เมื่อกี้
วะ
มันไม่ใช่แบบนี้นี่
มันเป็น portal มันเป็น portal เจน
เฮ้ยเจน เจนรอผมก่อนอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไป
เจน โถ่
โถ่ Fuck. Rusty key. Oh, that's not very much help, is it? Like, find a way to clean the rusty key. Oh, come on. Oh, come on. Clean the rusty key. มันจะใบหาให้เธอหรือเปล่า อะไรเงี้ย Find a way to clean the rusty key. <sighs> ใหญ่ๆ อ่า อ่าฮะ ก็เจอแล้วนะ It's locked. We need a key for this. Come on, game. Come on. Give me a frickin' break over here. Ow. ฮัลโหล มีผีหรือเปล่า โอ้ยมีเปรตอีกครั้งหรือเปล่า ทุกคน มีแสงสีแดง อาจจะมีเปรตอีกครั้งเปล่า I thought we got rid of Brett. โอ้โหโหสวัสดีครับคุณเบรต เสียงมันเป็นคุณเบรตเนาะคนนี้คุณเบรตหรือเปล่าหรือว่าผีอื่นๆเราควรจะไปไหนอ่ะ จะไปทางนี้หรือเปล่า โอ้โห speed run. You see that speed run? Ah. Pour citric acid, pour iodine, pour hydrochloric acid. โอ้ย ทุกคน <laughs> ใครเป็นคน Who's good at chemistry เนาะ Hydrochloric acid แล้วก็ water ก็ได้ Mix and test ใช่ไหม ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ ทำไมผมสะดุ้งก็ไม่รู้ First thing you should find candle ทำไมอ่ะ พี่จะมาแล้ว จะมาหรือเปล่า ไม่น่าจะมาเนาะ ปนกระดาษครับ ปนกระดาษเหรอ กระดาษที่ไหนอ่ะโอ้ อันนี้ Ah, there's the other key. So now we got to go back. ใช่ไหม We go back to the other cabinet. ไอ้ยเกมนี้เอาเราจะได้แล้วเราจะได้แล้วบาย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 อย่ามองนะ อย่ามองนะ อ๋อ oxalic water oxalic อ๋อง่ายดิ Water and oxalic. Well, we don't have oxalic. That's in the other room เนาะไม่มี oxalic จะไปหา oxalic ก่อนก็ได้ คุณเบรดอยู่ที่ไหนอะโอ้ย จะมาอีกครั้งหรือเปล่า You should beguiling the black ghost. เราจะทำแบบนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เราจะทำได้ยังไงก็ไม่รู้ วิ่งแล้ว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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วครับตายแล้วครับทุกคน <laughs> Where are we gonna go back to? สวัสดีครับสวัสดีครับคุณมากับปังมันยังไงบ้างครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากครับที่มาดูพี่เดฟกำลังจะตายหลายๆครั้งนะเพราะว่าเอา all the way back here. โอ้โหเสียใจเลยเสียใจเลย Tempted with scented candles to make it walk in the other direction. I don't know. Okay. We need to find candles though, right? Where would we find the candles? Gotta find candles. That's where the oxalic is. Yes, we know that already. Okay.
ไปทางนี้ได้ไหม ได้เลย Candle อยู่ที่ไหนอะ เราไม่น่าจะมีมั้ง Speed run. There's the key. Where's my crouch? There it is. Wow! Wow! It's a bit too easy, เนาะ มันก็ง่ายเกินไปนิดหน่อย มันง่ายเกินไปที่จะหลบหนีจากผีเนาะ I should have died then. I should have died then. I was like right in its face. <laughs> ใช่ไหม Anyway, let's try again. ก็ไม่เคยกลัวขนาดนั้นเนาะ โอเคมันจะตรวจได้ยังไง เอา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  Shit. Ah! <laughs> I thought if I stayed still, it wouldn't see me. วิ่งไปเลยวิ่งสิ I was trying to run, but I couldn't run. I guess I'm weakened. ไม่มีแรงเลย โอเค เสร็จแล้ว จะไปเก็บออกซาลิก ขอบคุณครับ เขาจะมาหรือยัง ผีจะมาหรือยัง Oh shit. She right there. วิ่งไปเลย ง่ายดี ง่ายดี <laughs> เกือบแล้ว <laughs> ใช่ครับ เกือบแล้ว โอเค So we want oxalic and water ใช่ไหม How do I use my oxalic? Hang on, I forget how to do this. WAST move. Pour oxalic acid. Yeah. And water. Yeah. น้ำ School building key. I can't remember what we need this key for now. ลืมไปแล้วละว่าเราต้องการกุญแจสำหรับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นประตูเนาะ อาจจะเป็นประตู Nobody in here. Nobody in here นะ ไปไกลๆครับ อุ้ย Okay. Let's try that again. มันยากเนาะ โอ้ยทุกคน <laughs> เราจะทำอันนี้ได้ยังไงอ่ะ <laughs> ว้า ง่ายดิ ง่ายดิ That was a close one. <laughs> ทำไมเดินไม่รู้เหมือนกัน I keep forgetting to let go of shift and then do it again. Boy. ทุกคน Pro Gamer เจน เจนหายไปไหน วิ่งก็ได้ Speed Run มีคุณเบรดหรือเปล่า ไม่น่าจะมี ถ้าเบิร์ดอันนี้ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้
เจน
เจน เอาเจนทำไมต้องวิ่งทุกครั้ง Jane might be in another. She just went in there. Ridiculous. Might be in another building. My ass. We got to go down here where it's the scary red light.